คนอย่างไปเฮ็ดงานลืมไข่ <laughs> คุณสาโทรมาบอกแม่แม่ไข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 ่พ่อมาสนว่าคนอย่างไปเฮ็ดงานลืมไข่นะคะ จริงๆไม่ใช่ละค่ะนะคะ ก็แซวเล่นๆนะคะ ไข่เค็มไข่เค็มที่นางทำไว้ตอนนู้นนะคะเนาะนางบอกว่าดูไข่ให้หน่อยนะคะ นางไม่ได้กลับ ตอนแรกนางคิดว่านางจะมาเปิดเองนั่นแหละนะคะ ตอนแรกนางก็คิดว่านางจะมาเปิดเอง เปิดผ้าอบเองนะคะ แต่ที่นี่นางบอกว่านางไม่ได้กลับนะคะ ต้องแทนเวรคนอื่น ก็ต้องมาลองกันนะคะ ว่าสิระเบิดใส่บอนะคะ ในก่อนก็ต้องเอาเกลือออกก่อนนะคะ สิเป็นไข่อย่างเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นไข่เค็มไข่เพิ่นบอนะคะ นี่ครั้งแรกของนางเหมือนกัน เดี๋ยวเบนจะเอาออกจากเกลือก่อน เดี๋ยวเบนจะไปต้มนะคะ เดี๋ยวต้มแล้วยังไง มาดูกันนะว่า ไข่สาจะเป็นยังไง <laughs> มาดูกันนะคะว่าไข่สาจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ยเนาะอยากนำเด้วะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะคะ เดี๋ยวเบนจะเอาออกแล้วก็ไปต้มก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะคะ เบนก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ นี่เอาไข่ออกจากเกลือเพิ่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวเอาลงไปต้มเลยนะคะ มันสิระเบิดใส่หรือเปล่าบลูเดอร์ค่ะนะคะ มาลุ้นกันนะจ๊ะว่ามันจะเป็นไข่เค็มหรือไข่เน่านะ เดี๋ยวต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเด้อจ้ะ สุกหรือยังไม่รู้นะทุกคนค่ะ เบนก็ต้มมาได้สักพักหนึ่งมันก็ว้าว ไม่ระเบิดนะ สรุปก็คือบนบ่ระเบิดนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวลองดูสักฟองหนึ่งเนาะว่ามันจะ ใช้ได้หรือยังนะคะเบนไม่แน่ใจว่าสุกหรือเปล่า เพราะว่า ปกติแล้วซื้อมาเขาก็ต้มให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวลองสักฟองหนึ่งเนาะเป็นลองฟองนี้แล้วกันนะคะ นางก็ต้มไว้ก่อนไม่แน่ใจว่าสุกหรือยังนะคะเบนจะลองฟองนี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ปิดไว้ก่อนจ้าแม่จ้านะคะ มาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นมูหรือเป็นจา มันจะออกมาเป็นแบบใดนะ มันจะออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเช็ดเกลือก่อนนะคะอ้าวเป็นแค่เกลือเลยให้เกลือเต็มโต๊ะนะคะ มา มันร้อนนะคะ เบนก็จะใช้วิธีแบบ อุ้ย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  เฮ้ย ขอชิมกันนะคะ สรุปมันไม่เน่านะ กลิ่นหอมอยู่ ชิมก่อน มันเป็นไข่ต้มหรือว่าไข่เค็มนะคะ อืม เค็มใช้ได้ อืม อร่อย ถือว่าผ่านของนางอยู่ค่ะทุกคนคะ เออ ถือว่าผ่านของนางอยู่แต่ต้มอีกนิดนึงก่อนนะคะ อย่าให้ดู ทุกคนคะ นี่เลยนะคะ ว้าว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 เป็นไข่เค็มของเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง สรุปไข่เค็มใช้ได้อร่อยเลยนะคะ อร่อยเลยไม่เค็มไม่เค็มจนเกินไปนะคะ สรุปแล้วอร่อยของนาง อืม สูตรต๊อกตอกของนางใช้ได้ค่ะ อืมสำเร็จนะคะทุกคน อร่อยเลย เดี๋ยวขอชิมไข่ขาวหน่อย อืม ไข่ขาวเค็มนิดๆ แสดงว่าต้มกำลังพอดีนะคะ ถ้าเกิดทิ้งไว้อีกคืนนึงไข่ขาวคงจะเค็มน่าดูเลยนะคะสำเร็จจ้า